2554
เออ
โลหิต มีจิตสาธารณะอ้าวอะไรอีกอย่างหนึ่งอะ
เออ เออ
โลหิต โลหิต จำไม่ได้แล้ว จิตสาธารณะ อย่าจิ้มดิ แกเรียนั่งสมาธิตับป้า
เออหลับตานั่งสมาธิ
แกเรีย
ถามลุงเขื่องเคยหลับตานั่งสมาธิเปล่า
ไกลเปล่า
ครับ
เคยเปล่าคะ
ไกลเปล่าคะ
อ่า อ่า
ที่ไหนอะ
ที่วัดเคยได้ไปบวช
ที่วัดเออ เออลุงเขื่องเคยนั่งสมาธิไปที่วัดไปบวชอะ
เคยได้ไป ครับ
บวชเป็นอะไรลุงเขื่องเป็นบวชเป็นเณรหรือเป็นพระถามสิ
อ่า เป็นพระ
เออเป็นพระแล้วพระกับเณรต่างกันตรงไหนล่ะลุงเขื่อง
เนนจะเด็กพระจะโต
เออเออเออใช่แล้วใช่แล้ว
เนนจะเด็ก
เก่งมาก
อ่า
พระก็โต
อ่า
เอออ้าวแล้วเรามานะโมตัสสะกันดีกว่าลุงเขื่องเคยได้ยินป่ะอ่าไหนนะโมตัสสะให้ลุงเขื่องฟังที
อ่า
กับหนึ่งกับสอง
เออ อ่ากราบสามแล้วไง
กับสาม
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีกครั้งหนึ่ง แล้วอรหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวา
ไปบวช 7 วันบวช
เออ
เทมิ
บา อืม
แล้วสวาก